ครับ วันนี้เฮาจะมาฝึกอ่านภาษาล้านนานะครับ ตี้เขียนในผังของกลอนแปดนะครับ ในภาคกลางนะครับ เป๋นกลอนแปดของสุนทรภู่นะครับ เปิ้นจะมีบาทละแปดกำนะครับ เป๋นหลักนะครับ ถ้าสมมติว่าความหมายมันยังบ่แน่นเตื้อเนี่ย เปิ้นก็จะเพิ่มหื้อแถมกำนึ่งฮะ หื้อมันเป๋นเก้ากำนะครับ อนุญาตหื้อเป๋นเก้ากำได้นะครับ เปิ้นถึงฮ้องว่ากลอนแปดตลาดนะครับ เฮาลองมาดูเลยนะครับ ในภาษาล้านนานั้นนะครับ เอาภาษาล้านนาเขียนนะครับ ในกลอนแปดนะครับ หันก่อ เฮามาอ่านเลยนะครับ วันนี้เฮาจะฝึกอ่านนะครับ วันนะครับ วัน วันพญานะครับ อันนี้ตั๋วปะละโฮงนะ ก็อ่านว่าพระนะครับ อ่านว่าพระนะครับ ตั๋วหางยะนะครับ ไม้ก๋านะครับ อ่านว่าพญานะครับ วันพญา พรหมนะครับ พรหมนะครับ ตั๋วนี้มันพรหมนะครับ แล้วก็ตั๋วนี้มันมินทร์นะครับ พรหมมินทร์นะครับ มินทระนะครับ มินทระ เขียนตั๋วสะกด ตั๋วนะนะครับ มีทอรอการันต์นะครับ แหม มีทอทหารรอเรือการันต์นะครับ เห็นไหม มีมินทระนะครับ พรหมมินทร์นะครับ พรหมมินทร์ ได้ยิน ได้ยินมานะครับ ยินกับยินอันเดียวกั๋นนะครับ บางตี้เปิ้นก็อ่านว่างินนะครับ งินนะครับ ได้ยินมานะครับ ตี้ 12 เมษา ว่ากั๋นไว้นะครับ ว่ากั๋นไว้นะครับ นักกวีนะครับ อันนี้มันก็เขียนได้สองแบบนะครับ หรือจะเขียนแยกกั๋นเป๋นกะแล้วก็วีแถมตั๋วนึ่งก็ได้นะ เขียนซ้อนกั๋นแล้วก็เอาไม้สองน้อยประดับไว้เหีย เปิ้นก็อ่านว่ากวีนะครับ หันก่อ บางตี้เปิ้นก็บ่ใส่ไม้สองน้อยก็มีนะครับ โบราณนะครับ เปิ้นก็ถือว่าอ่านเป๋นกวีนะครับ กวีนะครับ นักกวี เกียมขันดา ฟั่งมาไจนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วจะนะครับ ออกเสียงสามัญจะต้องใจ๊ตั๋วจะนะครับ อ่านว่าไจนะครับ ไจนะครับ ฟั่งมาไจ มาไจก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ น้อมขาบไหว้นะครับ ตั๋วกะละโฮงนี่อ่านเป๋นตั๋วคอ ตั๋วคะนะครับ อ่านเป๋นตั๋วขอไข่นะครับ น้อมขาบไหว้นะครับ น้อมขาบไหว้ คูเก๊านะครับ แม่ ตั๋วกะละโองนี่อ่านเป๋นเสียงคอควายนะครับ คอนะครับ อ่านบ่ต้องมาลั่นลิ้นว่าครูนะครับ อ่านว่าคูนะ คูนะครับ คู อันนี้ตั๋วกะ ตั๋วละก้ำ อ่านตั๋วเดียวนะครับ อ่านตั๋วกะนี่ครับ ก็คืออ่านตั๋วกะก็อ่านว่าเก๊านะครับ อ่านว่าเก๊านะครับ อ่านตั๋วละ อันนี้บ่ต้องไปอ่านเปิ้นนะครับ เปิ้นเอามาเขียนก้ำไว้เฉยๆ นะครับ อ่านว่าคูเก๊านะครับ คูเก๊า หมู่เฮานะครับ อันนี้ นั่นๆ ตั๋วเสียงฮอในภาษาล้านนาเนี่ย เปิ้นจะเอาตั๋วละมาเขียนแตนนะครับ ตั้งสมัยตี้มา มันมีตั๋วล้านนาตี้เกิดใหม่ มีในวรรคนอกวรรคแค่นั้นเองนะครับ มันยังบ่มีตั๋วหะนะครับ ตั๋วตี้เปิ้นสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ หื้อมันทดแทน หื้อมันเหมือนภาษาไทยนะครับ ยังบ่มีนะครับ เปิ้นก็จะเอาตั๋วละนี่เขียนแตนเสียงฮอในกำภาษาล้านนานะครับ เพราะฉะนั้นจะโปรดเข้าใจ๋ไว้ตวยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ว่า อ่านว่าเฮานะครับ บ่ใจ้เรานะครับ บางคนก็สมัยใหม่นี่มันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวก็อ่านว่าเราไปแล้วนะครับ เรา <laughs> เอาเป๋นไทยไปแล้วนะ โอ้ มันบ่ใจ้อย่างนั้นนะครับ อ่านว่าเฮานะครับ หมู่เฮานะครับ หมู่เฮาเนอนะครับ เนอ หมู่เฮาเนอ โปรดไปเข้าใจ๋ด้วยนะครับ ก๋ำนะครับ ตั๋วกะนะครับ ไม้ก๋ำก็อ่านว่าก๋ำนะครับ ตั๋วกะอ่าน ไม้ก๋ำอ่านว่ากำนะครับ ไปอ่านให้ถูกนะครับ ตั๋วอันนี้อ่านว่าก๋ำนะครับ ก๋ำดอกนะครับ ก๋ำดอกนะครับ ตั๋วนี้เป๋นตั๋วพิเศษนะครับ ในภาษาโบราณแล้วนะ ไม้ซัดเนี่ยเปิ้นจะแตนตั๋วกะนะครับ อ่านว่าดอกนะครับ อ่านว่าดอกนะ ใส่หื้อมันเสียงสั้นไปแต่น้อยก็เอาไม้กะใส่ลงไปก็ดอกนะครับ ก๋ำดอกไม้ ไม้ ธูปเตียนนะครับ ธูป เห็นไหม ไม่ใช่ธูปเทียนนะครับ ธูปเตียนนะครับ เตียนตอนะครับ ตั๋วตะนะครับ ธูปเตียน เปียน เข้านะครับ ตั๋วคอนะครับ ออกเสียงคอเนี่ย ในภาษาล้านนาเนี่ยก็ตั๋วคะนะครับ ตั๋วคะหางยาวเนี่ยนะครับ เอาตั๋วกะเนี่ยมาใส่เติมหางมาเหียก็เป๋นตั๋วคะนะครับ ตั๋วคะหางยาวนะครับ ไม้เก๋าในภาษาล้านนาแล้วมันจะต้องมีไม้ซัดประกอบไว้นะครับ ถ้าบ่อั้นมันจะเป๋นไม้โก๋บาลีนะครับ ไม้โก๋บาลีนะ มันจะเป๋นไม้โก๋บาลีนะ เคารพนะครับ รบนะครับ ก็สะกดด้วยหางบะเนี่ยนะครับ ในภาษาล้านนาเปิ้นจะใจ๊ตั๋วหางบะนี่เป๋นตั๋วหลักนะครับ ในก๋านสะกดไม้กบเนี่ยนะครับ ไม้กบเนี่ยนะครับ เปียรเคารพนะครับ ใจ๋น้อมนบนะครับ ใจ๋น้อมนบ เถิงครูนะครับ เถิงครู อยู่เสมอนะครับ อยู่นะครับ ตั๋ว อย เนี่ย ออกเสียงไทยนะครับ ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ อยู่ ยา อย่าง อยากนะครับ อ่านว่าอยู่นะครับ อยู่เสมอนะครับ เสมอนี่เป๋นกำ เปิ้นว่ามันเป๋นกำร่วมนะครับ ตั๋วมะกับตั๋วสะเนี่ยมันเป๋นกำผสม เป๋นกำไทยนะครับ มันเป๋นกำไทยมาเขียนกะปั๊บมันก็จะเขียนเป๋นสองพยางค์นะ มันก็จะเป๋น เฮาก็ใส่ไม้สองน้อยไปอย่างนะครับ มันเป๋นเอี้ยนะครับ มันมาจากกำไทยนะครับ เสมอนะฮะ อยู่เสมอนะครับ หันก่อ อยู่เสมอ บ่เกยหันนะครับ บ่นี่เป๋นตั๋ววิเศษนะครับ ในโบราณแล้วเปิ้นจะ บ่เนี่ยเปิ้นจะใส่ไม้เยาะหรือไม่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ในภาษา ในเมื่อ 50 ปี๋ 100 ปี๋มาตี้ผ่านมานั่นน่ะ โฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ เปิ้นพิมพ์แล้วเปิ้นบ่ใส่ไม้ยะ ไม้เยาะนะครับ เปิ้นจะพิมพ์เต้าเอี้ยนะครับ มีแค่นี้นะครับ ตั๋วอะกัญญอนั้นเปิ้นตัดออกไปนะครับ มันเป๋นตั๋วพิเศษนะครับ บ่นะครับ บ่ไม่นะครับ บ่เกยหันหน้าเลยนะครับ ไม้เก๋ยอะ ในไม้เก๋ยในภาษาล้านนานะ เปิ้นจะมีไม้กิประกอบไว้เนี่ย เป๋นอ่าน มันตรงกันข้ามกับภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้น บ่ใจ้เลียนะครับ อันนี้บ่ใจ้เลียนะครับ อ่านว่าเลยนะครับ อ่านว่าเลยนะ หน้าเลยนะครับ หันก่อ ไม้เก๋ยนะ ไม้เก๋ย เกย เจ๊อะ เจ๋อ หันก่อ ตั๋วนี้ไม้เก๊อะนะครับ เอาตั๋วจะไปใส่ก็เจ๊อะนะครับ อันนี้ไม้เก๋อนะครับ ไม้เก๋อนะครับ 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 เอาตั๋วจะใส่อ่านว่าเจอนะครับ เจ๊อะ เจอนะครับ เกย เจ๊อะ เจอนะครับ เจ๊อะ เจอ เพียงละเมอนะครับ เพียงละเมอ ละเมอเนี่ยเป๋นกำไทยนะครับ มันก็อนุญาตหื้อมาเขียน เขียนได้นะครับ เขียนในกลอนนะครับ ก็เฮาก็บ่ถือกั๋นนะครับ มันก็ปนๆ กั๋นไปนะครับ เพียงละเมอ เพ้อฝันนะ เพ้อก็เป๋นกำไทยเหมือนกั๋นนะครับ เพ้อนะครับ เพ้อฝัน บ่าเดี่ยวมัน โอ้ เอามาเป๋นกำเมืองหมดแล้วครับ มันผสมผสานกั๋นไปหมดแล้วครับ เพ้อฝันกู้วันคืนนะครับ กู้วันคืนนะ ทีนี้เฮามาอ่านรวดๆ ดูนะครับ อ่านรวดๆ ดูนะครับ วันพญาพรหมินทร์ได้ยินมา ตี้ 12 เมษา ว่ากั๋นไว้ นักกวีเกียมขันดา ฟั่งมาใจ๋ น้อมขาบไหว้ครูเก๊าหมู่เฮาเน่อ ก๋ำดอกไม้ธูปเตียน เปียรเคารพ ใจ๋น้อมนบเถิงครูอยู่เสมอ บ่เกยหันหน้าเลย เกยเจอเจอ เพียงละเมอเพ้อฝัน กู้วันคืนนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ